เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยไหมครับว่า ทำไมข้าวบางโซนมันก็แตกกอบางโซนมันก็ไม่แตกกอ มันมีเหตุผลอะไร มันมีตัวแปรอะไร ต้องพิจารณาอย่างไงขั้นตอนของการพิจารณาอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสวนใบข้างบนนะครับ เนี่ยใบบนเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูที่ใบบนครับว่าใบบนเขากว้างสมบูรณ์สมส่วนหรือไม่ ถ้าเล็ก แคบเรียวแล้วก็สั้นเนี่ย นั่นแสดงว่าปริมาณไนโตรเจนเขาไม่เพียงพอครับ มันเลยทำให้การเกิดกอของเขาอ่ะมันช้า แต่ถ้าเกิดว่า ทรงข้าวมันมาสมบูรณ์เลย ทั้งใหญ่ต้นก็แบน มีโอกาสเกิดกาบข้างแล้ว แต่มันก็ยังไม่มีกอเป็นไปได้ครับเพื่อนๆว่า ปริมาณน้ำที่อยู่ในนาเราอ่ะมันมากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยครับเพื่อนๆสภาพพื้นนาทั่วๆไปของผมอะนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับเริ่มเห็นความชัดเจนของกาบข้างของต้นข้าว มามากขึ้น แล้วก็ต้นข้าวก็มีโครงสร้าง ที่สมบูรณ์แบบนี้ครับ ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะฉีดหนอน อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆเพราะว่า ถึงแม้ว่า ต้นมันจะไม่เขียวเข้มจัดมากจนเกินไป แต่นกกระยางลงมาในนาอีกแล้วครับ